การกลับมาของมหกรรมที่หลายๆคนรอคอย การกลับมาของมหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การกลับมาครั้งที่ 17 ของมหกรรมทอง จัดเต็มกับโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่กว่าครั้งไหนๆของห้างทองเยาวราชกรุงเทพ ค่ากำเหน็จที่ลดกว่าครั้งไหนๆสูงสุดถึง 70% และต่อกับคูปองส่วนลดสูงสุดถึง 500 บาท หรืออยากจะผ่อนทองผ่อนสบายๆ 0% สูงสุดถึง 10 เดือน จัดหนักจัดเต็มโปรโมชั่นของห้างทองเยาวราชกรุงเทพได้ที่โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
ทองดีอะค่ะมาตลอด
เป็นทองที่มีคุณภาพ
ลายสวยลายสวยถูกดี
ห้ามพลาดโปรโมชั่นยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ที่ห้างทองเยาวราชกรุงเทพในโลตัสทุกสาขาใกล้บ้านคุณเพราะเรายกเยาวราชมาให้คุณ